สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงกันเด้อจ้าเด้อ ส้มตำจ้า ส้มตำ ข่อยคือหนักใจแถวบ้านโทรศัพท์ข่อยเป็นหยังข่อยลง YouTube บ่ได้ ข่อยผิดพลาดแล้วลูกก็ลงแหม ข่อยผิดพลาด เสียข่อยจังใดก็บอกข่อยมาเด้อพ่อใหญ่ YouTube ข่อยก็งงแล้ว
อยากไปใส่ที่เนี่ย
จักมื้อนี้คือเงียบ
แมวไปเบิ่งแล้วอยู่มื้อเช้านี่ตอนมาน่ะบ่เห็น ปิดบ้าน เงียบเลยไปตอนไหนไปกับไผเนาะ
จ้ะ
นั่น หลานนอนหรือเปล่า
บ่ ปกติหลานนอนแล้วก็บ่ปิดประตู
เที่ยวบ่
บ่ไปไส
มันจะไปเที่ยวไหม พอเข้าไปเที่ยวงานแล้วก็เฮ็ดงานนะ
วันปกติเนาะ วันธรรมดา
ก็เมื่อยน้ำหลานเลยค้างไว้
บ่คันก็ต้องได้ยินเสียง
กฐิน กฐิน
มาจ้าพี่น้อง มากินส้มตำนำกันเด้อจ้า ตอนเที่ยงจ้า มา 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 มีผักพร้อม ผักขึ้นนำมื้อเช้านี่ล่ะ กินส้มตำซุ่มกันจ้า
เอาอยู่ข้างล่างนี่แหละ
แซ่บแซ่บ ส้มตำก็ได้
มันทำไมพ่อ มันพ่อกระเทือนนี่เลยเนาะ
มันกำลังสินั่นไหม ที่มันแก่แล้วแมวยื้อเอาบ่ถึงบัดนี้นี่ พอดีล่ะ ตอนนี้แก่แล้วก็แซ่บ เขาคนคืองามแท้
โอ้ย สวย เขาเนี่ยดีกว่า กันเขาบอกว่า
ถ้าได้ลงมื้ออื่นก็ดีแล้ว ขึ้นเจ
ก็ออกมาเลย
นะ ไม่แน่อาจจะได้ลงพรุ่งนี้
แถมเวลามันอยู่ใส่
น่าจะมาก
เวลามันก็บ่ขึ้นอ่ะ
แม่บ่ถ่ายเนาะ
จะไปถ่ายวิดีโอ
แม่บ่ได้ถ่ายวิดีโออ่ะ
ยังบ่ได้กดวิดีโอ
โอ้ เนาะ พี่น้องเอ้ย แต่มันหลายแนว
ไม่บัดนี้
พี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ กินตำบักหุ่งนำกันจ้า
สองรอบสอง
เพื่อน
สาม
ๆ มาจ้า มา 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 กินตำบักหุ่งซุ่มกันจ้า กินมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น
ได้กับบ่เบื่อเนาะ
กินยามใดก็บ่เบื่อ คือตำส้มนี่ล่ะจ้า
พี่น้อง ใจจ้ะ มาเจ้า เขาบ่ได้กดให้เพิ่น ใช่ไม่ใช่ เขาบ่ได้กดแหม เขาลืมกด เมื่อเขาไปถือออก ก็เลยออกไปเลยบาดนี้ ความผิดพลาดข่อยเอง ขออภัย
ยูทูบ ขออภัยยูทูบ ขออภัย ในบางโอกาส ผู้ใดตำแซ่บ
ใส่อีกบ่แม่ปลาแดก
พอแล้วพอแล้ว อย่าหมูคุณเช่น
มันหวานไหม น้ำลายอยู่ ตื่นเต้นอะ
คนหวานเนาะ
บ่ได้ตำมาโดนอะ
แม่นบ่
บ่ได้มาตำอยู่นี่โดนแล้วแม่
เด้
กินเข้าไปกาแฟ
เป็นงานโรงงาน
ไปนอน
โกงมา
เป็นนอนขึ้นอืดผู้เดียวเด้อ บ่มีไผไปเบิ่งเด้อ
ไม่กิน
กินหลายๆ กาแฟ แต่เฮาแก้วเดียว มื้อนั้น โอ้
เจ้าเนาะ ใจมันบ่คือกันเนาะ
บ่ โดนๆ กิน พักหลังนี่บ่ค่อยได้กินกาแฟได้อ่ะ
ข้อยกินเล่นซื่อๆ นี่บ่มีหยัง
คลิปนี้แค่นี้ละจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า
เดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ
ที่ว่า